สายบุญหรือสายมูที่ชอบสถานที่ที่สงบ เงียบ ชอบแบบธรรมชาติ สูดอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มปอด ที่นี่เหมาะมากๆเลยค่ะ นี่คือวัดป่าเทพอินทรประดิษฐ์ ตำบลบ้านไร่ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ มนต์เสน่ห์ที่ทำให้วัดป่าเทพอินทรประดิษฐ์นะคะ บอกเลยว่าต้องมาสักครั้งหนึ่งนะคะ คือความสงบแบบวัดป่าแท้ๆ ไม่ได้เน้นความหรูหรา แต่เต็มไปด้วยความร่มรื่นและเรียบง่าย ใครที่ชอบปลีกวิเวก หาที่นั่งสวดมนต์เงียบๆ ทำสมาธิหรือนั่งอ่านหนังสือนะคะ ที่นี่ตอบโจทย์อย่างมากเลยล่ะค่ะ นี่คือพระอุโบสถสีทองอร่ามทั้งหลัง สะดุดตา งดงาม ทั้งสถาปัตยกรรมและวัฒนธรรมค่ะรวมไปถึงเจดีย์สีทองนะคะ ซึ่งบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะมีองค์พญานาคราชสีทองล้อมรอบพระอุโบสถ ว่ากันว่าวัดนี้นะคะ สร้างขึ้นจากความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนค่ะ ด้านหน้าของพระอุโบสถนะคะ มีพระพุทธรูปหินทรายที่แปลกตามากๆ สังเกตดีๆนะคะ จะมีพระพุทธรูปอยู่3ปาง ประดิษฐานในองค์เดียวกัน เหมือนกับว่าเป็นพระ3 in 1 ก็ว่าได้ และอีกหนึ่งความวิจิตรงดงามอลังการนะคะ ภายในพระอุโบสถประดิษฐานหลวงพ่อพุทธธรรม หรือหลวงพ่อบันดาลสุขนั่นเองค่ะ ว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆค่ะ สมหวังบันดาลสิ่งที่ปรารถนาสมชื่อหลวงพ่อบันดาลสุข ด้านในยังประดิษฐานพระนาคปรกที่งดงามวิจิตรเอาไว้ให้ญาติโยมได้มากราบสักการะขอพรอีกด้วย ส่วนที่กำลังสร้างอยู่นี้นะคะ แต่ยังไม่แล้วเสร็จคือศาลาปฏิบัติธรรมหลังใหญ่ ที่วัดป่าเทพอินทรประดิษฐ์นะคะ เตรียมเอาไว้ใช้สำหรับศึกษาเล่าเรียนของพระภิกษุสามเณรและเป็นสถานที่ฝึกปฏิบัติธรรมให้กับพุทธศาสนิกชนค่ะ รองรับผู้ปฏิบัติธรรมได้ราวๆ200 คน แต่ปัจจุบันยังไม่มีกำหนดการว่าจะสร้างแล้วเสร็จเมื่อไหร่นะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยและทุนในการจัดสร้างนั่นเองสำหรับญาติโยมที่สนใจที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสมทบทุนและปัจจัยในการก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมก็สามารถเดินทางมาทำบุญที่วัดได้นะคะ ส่วนนี้คือศาลาแปดเหลี่ยมหลังเล็ก ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่กำลังจัดสร้างสำหรับไว้รองรับญาติโยมที่มาฝึกสมาธิสำหรับการเดินทางมาที่วัดป่าเทพอินทรประดิษฐ์นะคะ ไม่ยากเลย เพราะวันนี้อยู่ก่อนถึงทุ่งกระเจียว อุทยานแห่งชาติป่าหินงามประมาณ 5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง สามารถแวะมาสักการะหลวงพ่อบันดาลสุข และสามารถมาชมความงดงามของวัดได้ก่อนที่จะไปเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ